เดี๋ยวรอแบบลงปั่นลงมาเนี่ย โอ้ขึ้นไปสูงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวก็ลงมาละ สวัสดีเพื่อน Thee Danesan นะคะ เมื่อต้นไลฟ์ค่ะเตะฟุตบอลนักฟุตบอลรองเท้าแตะ เท้าขาดไป2คนค่ะทุกคนตอนนี้เตะฟุตบอลก็เลยต้องหยุดไป โอเคกำลังมาละ โห แล้วจะซิ่งอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวรอพี่ดีลงมาค่ะมาไลฟ์ทักทายสั้นๆนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ15 นาทีนะ มาละ โอเค คันที่1 2โอ้โห <laughs> เน่มีท้ามีท้า เดี๋ยวเจอสงกรานต์ <laughs> ไปแล้ว <laughs> เอาละคนหนึ่งปั่นคนหนึ่งฉีดน้ำคันนี้
อยากโดนน้ำก็อ้อมมา มาเล่น
แต่เราพี่ทีลงมา
อาบน้ำนะ
ทีครับ ไป
จ้า
เปียกหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้วันที่16แล้วนะ พอดีแหละได้ไปปั่นเสร็จได้ไปอาบน้ำอะครับ ไปให้อีก5 นาทีครับลูก เล่นน้ำอย่างวันที่16บ๊ายบายครับ บ๊าบุย <laughs> ทำไมต้องบ๊าบุยด้วย เพื่อน Thee Danesan ทุกคนนะคะนะ Thee Danesan มาทักทายกับเพื่อนๆ20 นาทีค่ะไปแล้วค่ะ อันที่1ที่2รอบนี้ไม่โดนน้ำ
เย้ไม่โดนสาดแล้ว
รอดไหม ไม่อยู่แล้ว
โอ้หรอ ไม่ตัวเปียกคนเดียวเลยอะ กางเกงเขา แต่ดูเสื้อกางเกงเขาเขาเปียกทั้งตัว เฮ้ยลูกบอลเป็ดไปนู่นแล้ว ฝั่งนู้น แล้ว ตรงไหน บอลสีแดงอะ เป็ดไปฝั่งนู้นอะเก็บได้แล้ว ฮะเดี๋ยวมันเก็บเหรอ เก็บใช่ปะ เอ้ามันเห็นรอยไปแล้วรอยไปอีกฝั่งนึงอะเก็บได้แล้ว
ฟิตจัด คันนี้ฟิตจัด คันนี้ฟิตคนนี้ไม่เหนื่อย ปิดยี่ห้อนิดนึง โอเค
โอ้โหง่ายๆเอาได้ เบาได้อยู่
น่าจะจบในการปั่นจักรยาน ต้นไลฟ์เป็นการเตะฟุตบอลรองเท้าแตะค่ะทุกคนกับ Thee Danesan แล้วก็ปิดท้ายด้วยจักรยาน พี่ทีมาปิดไลฟ์ให้มามีหน่อย ปิดยี่ห้อด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ ไปเจอกันไลฟ์นานครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
บาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ